สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยสถานการณ์วันนี้นั้นก็มีเรื่องของม้าอรนภานั่นเนี่ยซึ่งไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับท่านผู้ชมอยู่ๆก็ออกมาล่ำไห้อย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวนั้นเดี๋ยวก็จะต้องเอามาแถลงมีการลั่นนั้นเนี่ยบอกว่าคนดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะเอามาแถลงครับท่านส่วนอีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ดิ้นไม่หยุดหย่อนกันเลยเว้ยเฮ้ยหลังจากที่อุ๊งอิ๊งนั้นเสนอที่ขึ้นค่าแรง600 บาทนะครับท่านผู้ชมช่องสลิ่มฝ่ายจับกังนั้นก็บอกว่าไม่ขอรับนะเนี่ยถามเพราะอะไรจ้าเพราะว่ากลัวนายทุนจะเจ๊งอะไรทำนองนี้ก็งงไม่รู้ว่าทำผือดีส่วนตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์ฟังอยู่อย่ายิ้มเว้ยเฮ้ยหลังจากที่อภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคคนเก่านั้นได้ออกมาบอกหมดเวลาแล้วนะครับหมดเวลาเกรงใจแล้วครับหาเกรงใจใครแล้วไอ้มาร์คเกรงใจประยุทธ์อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตอนนี้นั้นก็โดนเด้งออกไปเป็นที่เรียบร้อยโดยจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์โวเว้ยเฮ้ยลั่นอย่าเลือกสสที่ถูกประมูลอะไรทำนองนี้ทำลายประชาธิปไตยส่งเสริมคอร์รัปชันก็ไม่รู้ไอ้พรรคไหนนะครับที่ทำลายประชาธิปไตยเลือกตั้งแพ้แม่มึงก็ออกไปเป่านกหวีดไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแม้ว่ายิ่งลักษณ์ชินวัตรจะยุบสภาในวันที่ 9 ธันวาคมนะครับปี 2556 อะไรประมาณนี้แล้วเป็นอย่างไรจ้าก็ยังไม่หยุดเว้ยเฮ้ยแล้วสุดท้ายพรรคประชาธิปัตย์นี้ก็ไปหนุนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมผู้ซึ่งปล้นอำนาจจากยิ่งลักษณ์ชินวัตรตามที่ชาวบ้านชาวช่องบอกออกมาหรือเปล่านั่นก็น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชมมาวันนี้เสลอเว้ยเฮ้ยบอกเนี่ยอย่าไปเลือกสสที่ถูกประมูลอะไรประมาณนี้ทำลายประชาธิปไตยก็ไม่รู้ว่าใครเป็นตัวทำลายประชาธิปไตยนะก็ยังโวเว้ยเฮ้ยคุยฟุ้งไม่หยุดยั้งบอกเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยยึดมั่นความซื่อสัตย์ทุจริตไอ้ไม่ใช่ซื่อสัตย์สุจริตอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นเพียงประโยคบอกเล่าครับท่านอย่าเที่ยวไปอ่านต่อเลยเสียเวลาแต่เดี๋ยวก่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้เอาละเว้ยม้าอรนภาครับท่านหลังจากที่โดนแบนมาอย่างชั่วนาตาปีควบคู่กับเหมียวปวรัตน์ท็อปดารณีนุชอะไรทำนองนี้ในกระแสแบนดาราสลิ่มลอดช่องนั้นนะเนี่ยแต่ก่อนอยู่รายการข่าวใส่ไข่เว้ยเฮ้ยแล้วตอนหลังไปวิพากษ์วิจารณ์ม็อบอย่างรุนแรงเกินไปนะครับท่านผู้ชมบอกเด็กให้ไปนอนอย่างนั้นบอกเด็กไม่ต้องไปเรียนอย่างนี้อะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมสุดท้ายเป็นอย่างไรจ้าม้าอรนภาอ่วมอรไทยเว้ยเฮ้ยล้ำให้ไม่หยุดยั้งเจอเรื่องทำกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ลั่นทำดีตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้อะไรทำนองนี้อันนี้ข่าวส่งเข้าประกวดโดยดาราสลิมแห่ให้กำลังใจกันบ้างเว้ยเฮ้ยม้าสะอื้นให้เพราะทุกขนาดไหนไม่เคยร้องไห้อ้าวแล้วมึงร้องไห้ทำไมวะเนี่ยจนวันนี้กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับท่านโดยทำเอาพิธีกรคนดังนะดังอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวไม่รู้ว่าจะไปดังไกลถึงเกาหลีนะเนี่ยพี่ม้ามาไกลเหลือเกินแต่ไม่มีในนี้เติมให้เมื่อกี้ถึงกำลังน้ำตาหลังต้องเผชิญข่าวต่างๆมาหลายระลอกล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาเผยความในใจถึงสิ่งที่ต้องร้องไห้ว่าทุกขนาดไหนไม่เคยร้องไห้แต่ถ้าใครมาส่งกำลังใจให้มาเห็นใจ มาให้สิ่งของเพื่อแสดงความห่วงใยและให้ไปถึงแม่ของคุณม้านะครับท่านผู้ชมอันนี้กั้นน้ำตาไว้ไม่ไหวจริงๆน้ำตาแห่งความปลื้มปิ่มจะไหลออกมาแบบหนักมากและไม่หยุดหย่อนอะไรประมาณนี้นะหลังจากที่ได้มีแฟนคลับซึ่งก็คือคุณมาวินอะไรสักอย่างนั้นเนี่ยทำการเอาหวยไปให้ครับท่านลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลเลขท้าย2ตัวมาให้อะไรประมาณนี้ก็ส่งผลให้ม้าอรนภานั้นน้ำตาแตกน้ำตาร่วงกันเลยทีเดียวนะภาพก็ออกมาทำนองนี้ครับท่าน แล้วก็ตอนนี้ไม่รู้ว่าจะเปิดร้านขายห่อหมกหรือยังนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เกิดกรณีพิพาทกับอะไรว่าดาราตัวประกอบนั้นแล้วก็บอกว่าเนี่ยบินไปพักกบาลที่ปูตานอะไรประมาณนี้ขอให้สิ่งชั่วร้ายออกไปเราก็ไม่รู้ออกไปไหนนะครับท่านผู้ชมเพราะเป็นสิ่งที่ออกมาจากดาราสลิ่มลอดช่องครับท่านแต่ไปให้กำลังใจกันบ้างนะเว้ยเฮ้ยสลิ่มส่วนตอนนี้ครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ครับท่านตัวตึงขอนแก่นมาแล้วเว้ยเฮ้ยส่วนตัวหย่อนนั้นยังไม่มีโดยเป็นอย่างไรบ้างนะจ๊ะเนี่ยโดยใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์ด้วยเฮ้ยเปิดตัวเป็นผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลครับท่านส่วนพรรคก้าวล่วงนั้นรู้สึกว่ายังไม่มีนะลงสนามการเมืองแล้วเว้ยเฮ้ยครูใหญ่ลงถนนการเมืองเปิดตัวเป็นผู้สมัครสสก้าวไกลเขตขอนแก่นนะครับท่านผู้ชมจังหวัดขอนแก่นเขตใดยังไม่ทราบเผยจากนี้จะลงพื้นที่พบประชาชนให้มากที่สุดพร้อมฝากเนื้อฝากตัวกับชาวขอนแก่นอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในขุนพลครับท่านตัวโอ้โห top form นะครับท่านผู้ชมครูใหญ่อรรถพลบัวพัฒน์นี้ครูใหญ่นะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเกิดสรุปแสลงอ่านคำผิดครับท่านครูนะครับครูอย่าผวนเป็นอย่างอื่นเดี๋ยวความหมายมันจะเปลี่ยนและเป็นเรื่องใหญ่แต่อันนี้เป็นเรื่องใหญ่แน่นอนกันเลยทีเดียวโดยลูกสาวสสดังครับท่านงามไส้ไม่หยุดยั้งเดลินิวส่งเข้าประกวดดาราสาวดีกรีลูกสสดังซิ่งเอาผาดนะเนี่ยแล้วก็ได้มีการไปพวกพากับสิ่งของนะครับท่านผู้ชมข้างทางชนรถหน้าร้านข้าวต้มพัง8คันลวดอะไรประมาณนี้เป็นที่จับตามองว่าเป็นลูกสาวของใครจ้านั่นก็คือลูกสาวของนายกรุงศรีวิไลสุทินเผือกสสพลังประชารัฐโดย signature นั้นคืออะไรคือหัวโล้นใช่ไหมบอกไม่รู้เหมือนกันเขาอาจจะใส่วิกที่ประทับติดตรึงนะครับท่านผู้ชมก็คือฉากกราบในตำนานครับท่านไม่ใช่เบญจางคประดิษฐ์นะเนี่ยแต่ว่ากราบเท้าประวิตรเลยขอรัฐมนตรีอะไรทำนองนี้สุดท้ายก็ได้นะครับท่านผู้ชมส่วนรัฐมนตรีที่ได้ที่ว่านั้นติดโควิดนะครับท่านผู้ชมในวันที่จะต้องไปอะไรสักอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีเพราะเป็นสิ่งที่ออกมาอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยตอนนี้ดีใจกันได้แล้วถามใครดีใจได้บ้างจ้าตอนนี้สุดารัตน์เกยุราพันธ์ไปเปิดตัวกับช่องท็อปนิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเฮ้ยแล้วคนที่ตามเชียร์จะเป็นอย่างไรบ้างก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆครับท่านอันนี้คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบนะครับท่านผู้ชมขนาดแบ่งบรรจุ500กรัม240 บาท250 กรัม140 บาทควบคู่ขนานมากับลูกหยีฉาบอันนี้อร่อยอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวไม่มีเม็ดนะครับท่านผู้ชมส่วนอันนี้มีเม็ดครับท่านเพราะว่ามันเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับเกรดเอเต็มเบ้งกันเลยทีเดียวไม่มีการจับไก่กาหลอกคอไหล ปลาอบสมุนไพร ลูกหยีฉาบลูกหยีกวนมีหมดก็สั่งกันเข้ามาได้รวมถึงเสื้อ Nut View โนสลิมนะครับท่านผู้ชมตัวละ400 บาทพร้อมส่งก็ขอบพระคุณมาณที่นี้ครับท่านสำหรับท่านทั้งหลายที่สั่งเข้ามาลืมไปอีกอย่างหนึ่งเว้ยเฮ้ยอันนี้ก็คืออินทผลัมนะเนี่ยอุตส่าห์ปีนป่ายไปเก็บถึงตูนิเซียนะครับท่านผู้ชมสุดท้ายตูนิเซียตกรอบเลยก็ไม่รู้เกี่ยวกันหรือเปล่ากับบอลโลกที่ผมเชียร์ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านก็วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้สหายแสงนะครับท่านผู้ชมรองประธานสภาซึ่งเคยบอกว่าเฮ้ยเนี่ยไปเลือกสสพวกโบ้แบบนี้เลยไม่ได้งบจัดสรรอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมโดนทัวร์ลงเละอย่างไม่หยุดยั้งก็โดนอดีตสสรครับท่านแจ้งกองปราบจับรองประธานสภาเนี่ยสหายแสงอ้างบุกรุกที่ดินหลวงนับหมื่นไร่เฮ้ยฟังอยู่อย่ายิ้มนะเว้ยสหายแสงอันนี้เดลินิวส่งเข้าประกวดก็ไปที่น่าจับตามองโดยเอาผิดนายสุภชัยโพสุขรองประธานสภานะครับท่านผู้ชมอ้างบุกรุกที่หลวงนับหมื่นไร่ในพื้นที่ป่าดงพระทายจังหวัดนครพนมก็ต้องติดตามอีกทีขณะเดียวกันนางกนกวรรณวิลาวัลย์นะครับท่านผู้ชมรัฐมนตรีที่โลกลืมนั้นแล้วเป็นอย่างไรโอ้เกือบแล้วแล้วเป็นอย่างไรเมื่อกี้เกือบแล้วนะครับท่านผู้ชมเกือบจะคว่ำแล้วครับท่านโดยเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการศึกษาธิการนั้นเนี่ยแล้วก็โดนข้อหาลุกป่าอะไรทำนองนี้สุดท้ายก็ยังเสลอนะครับท่านผู้ชมไม่ลาออกสุดท้ายตอนนี้ปปช.ส่งสารครับท่านให้ยื่นตีความตัดสิทธิ์อะไรประมาณนี้นั้นซึ่งก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีหรือจะไม่ดีนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดมีมลทินมัวหมองนั้นก็ไม่สมควรจะมาเสนอหน้าอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้มาอีกแล้วครับท่านโดยซูเปอร์โพลเว้ยเฮ้ยระบุคนไทยชูอนุทินแคนดิเดตนายกส่วนประยุทธ์หลังท้ายอันดับโลไม่ใช่หลังท้ายอันดับ4นะครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นผือเป็นดาบครับท่านสำหรับไอโพแห่งนี้เปิดใจคนไทยอนาคตการเมืองพบประชาชนต้องการให้รัฐบาลในอนาคตแก้ปัญหาปากท้องเป็นเรื่องเร่งด่วนขณะที่อนุทินคะแนนแคนดิเดตนำโด่งประชาชนเชื่อมั่นด้านในตู่ครับท่านหลังท้ายคะแนนตกหวบไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่จับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวแต่ที่ว่ามันน่าแปลกใจเนี่ยเฮ้ยรอบนี้มีชื่อของจุลินมาด้วยเว้ยเฮ้ยจุลินมันกระโดดตบได้เลยเนี่ยพบว่าเกินครึ่งร้อยละ50กว่าเชื่อมั่นนายอนุทิน รองลงมาคือร้อยละ47เชื่อมั่นนางสาวแพทองธารหรือว่าอุ๊งอิ๊งชินวัตรนะครับท่านผู้ชมร้อยละ 46.4 เชื่อมั่นนายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ครับท่านส่วนประยุทธ์ล่ะจ้าโอ้โหร้อยละ 19.8 นะเนี่ยทำไมมันน้อยอย่างนี้นี่ก็ไม่อาจแน่ใจแล้วก็ต้องติดตามนะนี่ว่าตอนนี้นายมิ่งขวัญแสงสุวรรณนั้นจะได้อยู่ถึงวันที่มีการเลือกตั้งหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมหลังจากกระหายแฟดหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยถ้าเกิดสมมติคำพูดที่ออกมาว่าเป็นแคนดิเดตนายกอะไรประมาณนี้นั้นควรจะออกมาจากประวิตรเว้ยเฮ้ยไม่ใช่ออกมาจากปากมิ่งขวัญนะครับท่านโดย บันเทิงเรื่องเรื่องกันเลยทีเดียวเกิดมาเพิ่งเคยพบเคยเจอนะเนี่ยเหมือนกับว่าตีกินประวิตรของผมเลยนะเนี่ยไม่สงสารประวิตรบ้างเหรอเขาอุตส่าห์เดินช้านะไม่ใช่ใช่ไหมวะ อ๋อเดินช้าจริงครับท่านแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรส่วนตอนนี้เมื่อกี้ยังแถลงไม่จบเว้ยเฮ้ยดันไปไทยอินประกอบตอนนั้นโดยตอนนี้สุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ออกมาลั่นแล้วนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อวานนี้ไปออกรายการของช่องท็อปนิวครับท่านบอกว่าเนี่ยไม่แบ่งแยกไม่ทะเลาะกับใครแล้วก็ไม่ร่วมกับพรรคที่อะไรสักอย่างหนึ่งกับสถาบันอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมลดทอนอำนาจสถาบันอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่คุณหญิงสุดารัตน์แถลงออกมาเบื้องต้นครับท่านเพราะเป็นที่น่าจับตามองอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้นายเสรีวงษ์มณฑาหายกระบาลนะครับท่านผู้ชมกูก็ไม่รู้ว่ามันหายไปไหนเฮ้ยเสรีวงษ์มณฑาขยันทำผลงานหน่อยสิเว้ยเฮ้ยโพสต์เฟซบุ๊กวันละโพสต์2โพสต์ตอนนี้ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับวันหยุดด้วยหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแต่ปกติมันจะออกมาโพสต์ทุกวันนะครับท่านผู้ชมแล้วมีประโยชน์อะไรไหมโพสต์ทุกวันมีประโยชน์แต่ประโยชน์ที่ว่านี้หายังไม่เจอนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมึงไว้ด้วยเสรีอย่ายิ้มส่วนตอนนี้นายหมอวรงค์เว้ยเฮ้ยเสนอหน้านะเนี่ยหลังจากโวว่าอะไรโวว่าจะพร้อมรับไม้ต่อจากประยุทธ์นะถามมึงจะเอาไม้ต่อวิ่งผัดใช่ไหมไม่ใช่เว้ยเฮ้ยแต่ว่าจะไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมเป็นนายกรัฐมนตรีต่อจากประยุทธ์นั้นถ้าเกิดประยุทธ์ไปไม่ไหวอันนี้ก็มาอีกแล้วหลังจากที่รู้สึกว่าโดนไทยคมหรือว่าบริษัทกาวเวอร์ไม่รู้ว่าออกเสียงชัดหรือเปล่านะครับร้องเอ้ยไม่ใช่ฟ้องห่วงบรไทยกันเลยทีเดียวเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่จ้าน้องหนูรู้สึกว่า100 ล้านบวก100 ล้านอะไรประมาณนี้ถ้าผิดต้องขออภัยนะเพราะว่าคำถามนี้ตั้งว่าหรือไม่ด้วยข้างหลังโดยว่าลงเสลอโผล่หัวกระบาลตั้งคำถามทำไมรัฐบาลไม่ยอมเป็นเจ้าของดาวเทียมเองอะไรทำนองนี้มันก็ยังคงหลอนกับดาวเทียมอยู่ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยได้โวยเฮ้ยรัฐบาลควรเป็นเจ้าของดาวเทียมเองไหมอะไรทำนองนี้ก็เป็นการเอ่ยอ้างมาไม่มีประโยชน์นะครับท่านผู้ชมหรือว่าอาจจะมีประโยชน์กับคนบางกลุ่มนั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆพออ่านแล้วเนี่ย บอกว่าดาวเทียมเนี่ยคือความมั่นคงในยุคการสื่อสารของโลกอ้าวจบเลยก็ไม่รู้ว่าจะแหลงผือต่อนะครับท่านผู้ชมส่วนเมื่อวานนี้ผมได้ตั้งคำถามแล้วเนี่ยถึงหญ้าเนเปียที่หมอวรงค์จะเอามาทดแทนพลังงานแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะไม่ใช่ว่าหญ้าที่ให้ไว้ควายกินแต่ว่าได้ความรู้ใหม่ครับท่านจากลูกเพจคนหนึ่งนั้นซึ่งให้คำแนะนำมาเมื่อคืนบอกว่าหญ้าเนเปียนี้นะเนี่ยเป็นหญ้าที่เขาให้ช้างกินครับท่านถ้าเกิดถูกก็ขอขอบคุณถ้าเกิดผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชมในข้อมูลนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากปากหมอวรงค์เว้ยเฮ้ยไทยภักดีพรุ่งนี้รวยหญ้าเนเปียจะทำให้เรารวยแม้แต่เพื่อไทยพลังประชารัฐก็สู้ไม่ได้นะครับท่านผู้ชมไอ้สู้ไม่ได้ที่ว่านี้ไม่รู้ว่าสู้ในการที่สอบตกมากๆนั้นจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจเพราะถ้าเกิดสู้กันในเรื่องเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ชนะนั้นหมอวรงค์มา top form นะครับท่านผู้ชมแต่รอบนี้เปลี่ยนไปแล้วคนจะต้องเลือกหมอวรงค์เงินเยอะแล้วถามเพราะอะไร ไม่รู้เหมือนกันว่ะก็ยังงงอยู่นะครับท่านผู้ชมว่าเป็นตัวเด็ดตัวเดือดจากพิษณุโลกครับท่านแต่ว่าจริงๆนายวรงค์นี้ไม่ได้อยู่พิษณุโลกนะครับท่านผู้ชมประชาชนพิษณุโลกบางส่วนก็ประท้วงบอกน้องนัทถามมีอะไรจ๋าพี่บอกช่วยให้มันกลับไปจังหวัดมันได้ไหมเนี่ยอย่าเอาพิษณุโลกมานั่นเลยถามเพราะอะไรโอ้เพราะว่าหมอวรงค์นั้นเป็นคนดีเกินไปนะครับท่านผู้ชมไม่ค่อยจะเหมาะเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ผมก็เจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางเกี่ยวเปล่าวะอ๋อไม่น่าจะเกี่ยวครับท่านแต่ที่แน่ๆวันนี้ ไอ้นั้นแทบแตกกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมสนามแทบลั่นกันเลยทีเดียวโดยอุ๊งอิ๊งนำทัพเพื่อไทยบุกเมืองคอนครับท่านอ้อนขอคะแนนแลนสไลด์ส่วนประชาธิปัตย์จะยิ้มด้วยเฮ้ยจะแลนสไลด์หรือเปล่าไม่แน่ใจยังไม่ได้รับรายงานเลยครับเนี่ยท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็มาประชุมด้วยนะเนี่ยเสียงนี้ก็อาจจะเป็นเสียงของชวนหลีกภัยแต่ทำได้ไม่ค่อยเหมือนรอบก่อนไปประชุมสภาแม่งมึงเอ้ยก็เสือก ลืมรูดบัตรนะครับท่านผู้ชมหรือว่าแสดงตนอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีโดยอุ๊งอิ๊งก็ได้แหลงใต้ด้วยนะครับท่านผู้ชมแหลงว่าอย่าทิ้งนุ้ยนะอะไรประมาณนี้ก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวอุ้ยผมพูดใต้ได้นี่ว่าแต่ได้ที่ว่านี่ทำไมมันได้ออกทองแดงทองเหลืองก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมโดยสวัสดีครับผมสิทธิชัยหย่อนโดยอุ๊งอิ๊งนำทัพเพื่อไทยบุกเมืองคอนอ้อนขอคะแนนแลนสไลด์แหลงใต้อย่าทิ้งนุ้ยนะฝากเต้นณัฐวุฒิใสยเกื้อเปิดชื่อแพทองธารชินวัตรเป็นแคนดิเดตนายกเพื่อไทยแน่นอนครับท่านผมสิทธิชัยหย่อนรายงานนะครับท่านผู้ชมจึงขอจบการแถลงข่าวแต่ว่าข่าวยังไม่จบเมื่อกี้แค่เป็นเสียงสุทธิชัยหย่อนแค่นั้นก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดูเดือดกันเลยทีเดียวโดยเพื่อไทยลงใต้นะเนี่ยแล้วก็เปิดตัว 43 ว่าที่ผู้สมัครครับท่านสสภาคใต้แล้วก็กิจสีฟ้านำทีมไม่ใช่ว่ากิจแล้วก็เขาสีฟ้าเวลาหิวนะไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมแต่เป็นคุณกฤษน่าจะนามสกุลศรีเหมือนศรีสุวรรณอ่ะแล้วก็ฟ้าอะไรประมาณนี้ก็ไปที่น่าจับตามองอย่างรุนแรงกันเลยทีเดียวโดยเปิดตัวว่าที่ผู้สมัครสสภาคใต้กิจสีฟ้านำทีมนำทัพแพทองธารย้ำประเด็นค่าแรง600 บาทอยากให้พี่น้องลืมตาอ้าปากได้อะไรประมาณนี้โดยถ้าเกิดสมมุติว่าเฮ้ยพรรคพลังประชารัฐมันก็เคยเสนอนี่ว่าลืมไปเลยเฮ้ยแล้วตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างว่าเฮ้ยไพบูลย์ฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้เลยก็ต้องขออภัยมึงไว้ด้วยนะเว้ยเฮ้ยเพราะว่าตอนนี้นั้นแพ็คของขายไม่ไปส่งไม่ค่อยทันว่ะก็ยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะครับท่านผู้ชม ทันควันที่อุ๊งอิ๊งออกมาเรื่องประเด็นค่าแรง600นี้ทั่ววงน้ำชาทั่วประเทศเลยครับท่านเฮ้ย600นี่จะเป็นไปได้ไหมเฮ้ย600นี่น่าจะเป็นไปได้นะหลากหลายความคิดแตกต่างกันไปส่วนสุดารัตน์เป็นอย่างไรบ้างจ้ารู้สึกว่าชูประเด็นอะไรว่าเงินบำนาญ 3,000 บาทอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็ยังไม่ปังปริเย่เท่านี้เลยนะเนี่ยเฮ้ยหรือว่าเขาอาจจะมองว่าอาจจะทำไม่ได้ไม่เหมือนเพื่อไทยอะไรทำนองนี้หรือเปล่าผมก็บอกว่าปองดองกันไว้นะใช่ไหมวะ อ๋อไม่มีโอ้ยตายแล้วยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆสุดารัตน์ก็ได้ไปออกท็อปนิวอย่างเป็นทางการเอเชียนเกมกันเลยทีเดียวครับท่านบางคนก็บอกว่าเนี่ยออกช่องท็อปนิวถือว่าเป็นในนั้นแล้วความสูงสุดสำเร็จสูงสุดของสุดารัตน์แล้วโดยบอกว่าจะขอเป็นรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่งครั้งสุดท้ายอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะเป็นเพียงความฝันเพียงในสายลมหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเว้ยเฮ้ยหลังจากกระแสแบนม้าอรนภาแบนดาราสลิ่มลอดช่องไม่หยุดยั้งนั้นชาวเน็ตแห่ติดแฮชแท็กแบนดาราสลิ่มขุดวีรกรรมร่วมม็อบกปปสนกหวีดเป่าไม่หยุดยั้งนั้นอันนี้ก็มาจากปี 63นะครับท่านผู้ชมตามหลอกหลอนม้าอรนภาได้ถึงตอนนี้กันเลยทีเดียวก็ไปที่จับตาหลังจากม้าอรนภาโดนกระแสต่อต้านนะเนี่ยที่ไปคอมเมนต์ต่างๆนานาอย่างที่แถลงเรียนบอกไปแล้วนั้นตอนนี้บางคนก็บอกว่าม้าอรนภานะเนี่ยปากไอ้นั้นจนโพสไอ้นั้นจนต้องโดนแบน2 ปีอะไรประมาณนี้ที่จริงมันไม่ได้โดนแบน2 ปีเว้ยเฮ้ยแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาถึงตอนนี้นั้นมัน2 ปีกว่าแล้วนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแล้วอย่างนี้ม้าอรนภาจะกลับวงการได้เมื่อไหร่นะเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่มีบุคคลที่เก่งอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวถามใครวะก็คือตัวประกอบที่เป็นคู่กรณีกับม้าอรนภานะครับท่านผู้ชมสามารถทำให้ผมนั้นรู้สึกว่าเอียงไปทางม้าอรนภาได้หลังจากที่ตอนนี้สลิ่มลอดช่องเริ่มสั่นๆมองบนกันแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะเกี่ยวกับข่าวหรือเปล่าครับท่านก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวก็บอกเสียงที่บ่งบอกความรู้สึกของอนาคตเสียงคุณภาพที่สนับสนุนเนื้อหาของประชาชนในระบอบประชาธิปไตยและเข้าใจกลการทำงานการปกครองเผด็จการทหารคลิปวิดีโอถ่ายก่อนการเลือกตั้งแฮชแท็กแบนดาราสลิ่มอะไรกันวะเนี่ยอ๋อก็มากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมทั้งเกลือเป็นต่อทั้งอะไรต่างๆนานาก็โดนซัดไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวม้าอรนภาเมียประวัติรัตน์นกสินใจก็ออกมาตัดพ้อไม่คิดว่าดาราจะตกงานอะไรทำนองนี้สังคมเดี๋ยวนี้มันแย่เหลือเกินเลยทีเดียวเนี่ยคนเห็นเปลือกนอกดีกว่าเปลือกในอะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าไอ้สิ่งที่แถลงออกมานี้มันเกี่ยวกับไอ้นี้หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดไม่มีการเป่านกหวีดนี้น่าจะดีกว่านี้อย่างสุดล้ำกันเลยทีเดียวครับท่านส่วนตอนนี้เอาละเว้ยถามเรื่องอะไรเนี่ยกำลังจะอ่านน็อตกองสลากพลัสครับท่านลั่นต้องการเงินทุน200ล้านบาทชูปันผลลอดใจหลังนายทุนถอนทุนไป200ล้านบาทอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากน็อตกองสลากพลัสครับท่านโดยตอนนี้ก็ได้ออกมาท้าดวลกับนายสันทนะอย่างไม่หยุดยั้งแล้วนะเนี่ยเฮ้ยบอกไอ้สันถามทำไมไม่มีอะไรแต่ถ้าเกิดเป็นสันทนะ แต่งตัวเลียนแบบสันทนะเลยนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นน็อตกองสลากพลัสแต่งตัวเลียนแบบสันทนะเลยนะเนี่ยมีการใส่เสื้อเชิ้ตอย่างงู้นอย่างนี้ไปลายแคตตาล็อกหิ้วกระเป๋าไม่รู้ว่าหิ้วตามหอกตามดาบอะไรนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ถือกระเป๋า3ใบแล้วก็มีอะไรอีกไหมไม่มีครับท่านโดนชูวิทย์ประกาศท้าหน้าโรงพักก็หัวหดหัวตามกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมหลบฉาดกลับไปอยู่ในโรงพักไม่ทันเลยแล้วก็บอกว่าเยี่ยมเยี่ยมชูวิทย์ก็ตะโกนเยี่ยมเหรออะไรประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าหมายถึงใครนะครับท่านผู้ชมมันก็ไอ้ลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดยั้งส่วนท่านใดที่สนใจสินค้าต่างๆนานานี้สามารถ add ไลน์ได้ที่ @nutview shop นะครับท่านผู้ชมทางไลน์ได้เลยหรือว่าสแกน QR code ที่ผมปักไว้ให้ตรงนี้ก็ได้ครับท่านขอขอบคุณอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้มันซับซ้อนซ่อนเงื่อนครับท่าน แต่ตอนนี้ต้องมาขยี้ข่าวนี้อีกทีเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ประชาธิปัตย์นั้นไปยกมือสนับสนุนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมบางคนก็บอกว่าเนี่ยเป็นฝ่ายไม่ใช่ประชาธิปไตยเป็นฝ่ายเผด็จการอะไรทำนองนี้ไอ้นี่ก็เสลอเลยเว้ยเฮ้ยโดยหัวหน้าเผ่าประชาธิปัตย์นั้นเนี่ยลั่นประชาธิปัตย์ยึดมั่นซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็ชวนขจัดคอร์รัปชันต้นเหตุปฏิวัติอะไรทำนองนี้โดยชวนขจัดคอร์รัปชันนี้ไม่รู้ว่าชวนหลีกภัยขจัดคอร์รัปชันด้วยหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดชวนหลีกภัยไปเป่านกหวีดเมื่อปี 57 56 อะไรประมาณนี้มีนะครับท่านผู้ชมได้ดีทุกตัวกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆตอนนี้สุเทพได้ออกมาแถลงเรียนไขเมื่อไม่กี่วันก่อนหลายเดือนก่อนแล้วบอกว่าเนี่ยไม่อยากจะออกมาเดินอีกถ้าอุ๊งอิ๊งเป็นนายกอะไรประมาณนี้ก็แน่มึงออกมาเดินเลยเว้ยเฮ้ยจะได้รู้ว่าจะมีกี่คนเดินตามนะครับท่านผู้ชมดาราสลิ่มลอดช่องจะเดินตามหรือไม่นั่นก็ช่างกับมันไปก่อนครับท่านผู้ฟังที่เคารพจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน